สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ถือโอกาสดีนะครับ ได้มาสักการะนะครับ อขอพรนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณลอยฟ้านะครับ ที่วัดป่าคาสามัคคีนะครับ ตำบลแคมป์สนนะครับอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จะใช้โดรนนะครับ เก็บภาพมุมสูงนะครับ บรรยากาศนะครับในช่วงที่ เดินทางนะครับ มาร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ เก็บภาพมุมสูงมาฝากเพื่อนๆนะครับ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ในช่วง ที่เดินทางนะครับ ไปสักการะนะครับ ถือโอกาสเก็บภาพนะครับ มุมสูง